อ่ะพบกับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้จะมาติดตั้งกันสะบัดสกูตเตอร์ครับ เจ้าตัวนี้ <laughs> ตัวประจำในช่องผมนี่แหละนะครับ ก็คือผมอยากติดตั้งมาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนผมทำรถรุ่นเนี้ยถ้าใครใช้สกูตเตอร์รุ่นนี้ครับจะรู้ดีนะครับถ้าล้อ 10 นิ้วอาจจะปัญหาอาจจะน้อยลงกว่านี้นิดหน่อยครับ แต่เมื่อไหร่เป็น 8 นิ้ว แบบรุ่นของผมนี่นะครับ 8 นิ้วปุ๊บปัญหาเกิดเลยครับ ว่าขับเกินสักตอนมาใหม่ๆ 25 ก็รู้สึกหน้าไวแล้วครับ ขับมือเดียวไม่รอดครับ คือปล่อยมือปุ๊บ ถ้าความเร็วเกิน 25 ปล่อยมือปุ๊บล้มทันทีครับ ก็เลยมีความคิดที่อยากติดกันสะบัดมาพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็หาคนทำขาจับให้ไม่ได้สักที จนกระทั่งผมไปเจอในกลุ่มนะครับ กลุ่มสกูตเตอร์กลุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ คือกลุ่มนี้ครับเขามีคนมารับทำครับสำหรับสกูตเตอร์ตรงรุ่นเลยก็เลยติดต่อไปเขาก็ส่งมาให้นะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ ส่วนไอ้นี่ผมมีมานานแล้ว เพราะว่าผมต้องการจะติดมานานแล้วครับ แต่ว่าทำขามันไม่ได้สักทีก็เลยมีเมื่อมีคนรับทำก็เลยสั่งทำครับ ก็ส่งให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook คนทำชุดนี้ใต้คลิปนี้เลย โอเคครับ อ่ะ ขอเท้าความนิดหน่อยนะครับ ก็คือทำไมผมต้องติดกันสะบัด มันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับสกูตเตอร์รถคันเล็กๆแบบนี้ มันจำเป็นหรือไม่นะครับ ก็คือสำหรับผมผมคิดว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะว่าล้อยิ่งเล็กหน้าการ control เมื่อเราวิ่งรอบสูงๆความเร็วสูงๆนะครับ สูงสำหรับมันนี่ตอนเนี้ยผมทำเป็น 2 มอเตอร์ครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวเจาะลึกนะครับ จะเห็นกล่อง 2 ใบนี้ใบหน้าครับ มอเตอร์ตัวหน้า แล้วก็กล่องตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวอัปเดตแบบละเอียดทีตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บปิดตรงนี้เลยนะ <laughs> แบตยังโชว์อยู่เลย เพราะว่ายังทำแบตอีกลูกหนึ่งใส่ไว้ในกระเป๋าหลังกระเป๋านี้ครับ ตอนนี้เอาแบตออกไปเช็คก่อน ก็เลยยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งกันสะบัดให้ชมนะครับ ที่ติดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ตอนที่ผมทำ2มอเตอร์เนี่ยใหม่ๆนะครับ แล้วผมเอาไปทดสอบด้วยความเร็วสูงสุดมันทำความเร็วได้สูงเลยแหละ 50 บวก พอขึ้น 50 บวกปุ๊บผมไปเจอหลุม เพราะตอนนั้นผมทดสอบตอนกลางคืนครับ แล้วก็เกิดอาการหน้าเบาหน้าส่ายอย่างนี้เลยครับ ตามคลิปนี้เลย แต่ว่าคลิปจะอาจจะตัดไปนะครับ เพราะว่าผมติดกล้องไว้บนหมวกก็จริง แต่ว่ามันน่าจะไปกระแทกอะไรแล้วมันก็ดับไปไม่บันทึก เพราะว่าผมใช้กล้องของเสี่ยวมี่ตัวหลายปีที่โอ้อายุประมาณ 5 ปีบวกแล้วมั้งครับ ก็คือมันรวน มันไม่ได้คุณภาพขนาดนั้นก็เลยดับไปนะครับ ก็เลย <laughs> ไม่ได้เห็นภาพกีฬามันๆเลยครับ คือผมตีลังกาตอนนั้นจำได้เลยว่า ความเร็วขึ้นประมาณ 50 ปุ๊บเหยียบหลุมหนึ่งหลุมกลางถนนครับ ถนน หลุมกลางถนนปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับ หน้าสะบัดล้มทันที จากนั้นผมก็เลยไม่กล้าขับไวแล้วก็จะหากันสะบัดมาพักหนึ่งนะครับ อะไรก็ประมาณนี้ ก็เลยติดตั้งและลองทดสอบดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ จะขับมือเดียวได้หรือไม่ครับ ตอนนี้ก็มาติดตั้งชุดนี้กันก่อนเลยครับ ก็มีขาจับชุดนี้นะ แต่ยังไม่รู้ว่าจับตรงไหน โอเค เดี๋ยวไปติดกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ สำหรับชุดติดตั้งกันสะบัดชุดนี้นะครับ เขาจะติดตั้งประมาณช่วงนี้ช่วงคอนะครับ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณไอ้ตัวนี้นะครับ จะอยู่ข้างบน และไอ้ขายาวๆนี้จะอยู่ประมาณคอสีแดงนี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปหาว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ที่เห็นหลักๆก็น่าจะหกเหลี่ยมเบอร์ โอเคครับหกเหลี่ยมเบอร์6 1ชุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไขควงหัวไขควงแฉกและชุดจับตรงคอข้างบนก็จะเป็นน็อตครับประแจเบอร์อะไรเนี่ย อ๋อ เบอร์8ครับ น็อตเบอร์8แล้วก็นี่ก็น่าจะเบอร์6เสร็จแล้วตัวจับกันสะบัด ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ ไปติดตั้งกัน โอเคครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากครับสำหรับชุดนี้ทำง่ายติดตั้งง่ายมาก ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มีที่ปรับด้วยนะครับตัวนี้ เหมือนจะปรับได้25ระดับ โอเคครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็คือนี่ตัวบนเป็นเบอร์8น็อตเบอร์8นะครับ แล้วก็ไขควงเสร็จแล้วตรงนี้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์6ตัวนี้หกเหลี่ยมเบอร์5นี่ก็6แค่นั้นครับเสร็จเลยตั้งง่ายมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คนขายไว้ให้นะครับ ลองไปติดต่อกันได้ ส่วนเดี๋ยวผมประกอบทุกอย่างครับ ให้เรียบร้อย ใส่แบตใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบกันนะครับ ว่าติดตั้งกันสะบัดไปแล้วจะเป็นยังไงครับ จะขับมือเดียวได้หรือไม่นะครับ ว่าจะนิ่งขึ้นอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับ ไป ตอนนี้นะครับผมทำการติดตั้ง ตัวกันสะบัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน ปรับเป็นศูนย์เลยแล้วกันครับ จะไปลองว่า อารมณ์ความแตกต่างมันจะประมาณไหนครับ ภาพนี้คือภาพทดสอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกัน อารมณ์มันจะเป็นประมาณไหน โอเค พร้อมทดสอบนะครับ พวกจอพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดอีกทีนะครับ ตอนรีวิวรถคันนี้นะครับ ตอนนี้มาดูแค่ใส่กันสะบัดแล้วอารมณ์ในการขับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามชมกันนะครับ ไป ผมจะลอง1มอเตอร์ก่อน อ๋อ เกียร์ ตอนนี้เกียร์1ครับ นี่เกียร์2 เกียร์3 ขอเกียร์3เลยแล้วกันครับ ออกตัวนิ่มหน่อย อันนี้ผม ตั้ง อ่อนสุดไว้นะครับกันสะบัด เดี๋ยวลอง ความหนืดแต่ละเบอร์ ผมลอง อันนี้ผมตั้งอ่อนสุดไปนะครับ วิ่งดู ชิวๆครับ โอเคลองปล่อยมือ เหมือนยังไม่ได้ติดอะไรครับปล่อยมือไม่ได้ครับ เนี่ย พอเหยียบอะไรนี่รู้สึกว่าจะล้มในทันทีครับเดี๋ยวผม จอด ปรับสักครึ่งหนึ่งครับมันปรับได้ประมาณ24ถึง25ขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะปรับแค่12 1นี่ปรับ12รู้สึกหน่วงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ลองใหม่เมื่อกี้ มอเตอร์เดียวนะครับ ปล่อยมือไม่ได้นะครับปล่อยมือไม่ได้ ดูความเร็วตรงหน้า เอาไป มาเดี๋ยวจะลองปล่อยมือครับ สมมติว่าเราจะเกาหน้า โอเคครับนี่เห็นความแตกต่างชัดเจนครับเพราะผมไม่เคยปล่อยมือได้เลยครับสำหรับรถคันนี้ จ้องจะล้มตลอดเวลา โอเคอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองปรับอีกนิดนึงว่า จะเป็นแบบไหน ปรับที่สุดเลย บวก สุดแล้ว เหมือนล็อกแฮนด์ครับไปแบบล็อกๆ โอเค ประมาณนี้ครับ ปล่อยสองมือไม่ได้ <laughs> เพราะว่า จุดสุดถ่วงไม่ได้เลยรถล้มเลย โอเคครับ ก็สบายครับ แต่ว่าเลี้ยวไม่ได้เลยนะ แข็งเลย ก็คือผมว่าเหมาะกับผมก็ประมาณกลางๆ เดี๋ยวผมขอปรับไปที่เดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง2มอเตอร์นะครับ ผมคิดว่า ระดับผมจะใช้นะครับ ก็ประมาณ 12 กิก 12 แบบเมื่อกี้ 12 คลิก ปรับหมดก่อน 1 2 3 4 5 6 12 โอเค ประมาณนี้นะครับ 2 มอเตอร์ ออกตัวมอเตอร์เดียวก่อนครับ แล้วก็มา กดเหมือนเทอร์โบ <laughs> พุ่ง นี่ความเร็วนะก็ ลองปล่อยมือ โอเคครับ 2 มอเตอร์ก็ยังไม่รอดนะครับ แต่ว่า 2 มอเตอร์ไม่ไหวครับ รถ หน้ากระชากเกินไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวมาสรุปกันครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ขอกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกัน ว่าเป็นยังไง โอเคครับ ระหว่างขับกลับนะครับโค้งนี้ เป็นโค้งที่ผมต้องชะลอโค้งเนี่ย ผมต้องเบรกและลดความเร็วนะครับตอนนี้ผมต้องอัดเต็มที่ ด้วย2มอเตอร์แล้วก็ ไม่ชะลอ โอ้ เห็นความแตกต่างมากครับโอ้โหเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านแล้วกันครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตใส่แมสนะครับเพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านมีคนเดินไปเดินมานะครับก็ใส่ให้เป็นมารยาทนะครับช่วงโควิดนี้ก็คือสรุปได้ว่านะครับหลังจากผมติดกันสะบัดมาเนี่ยในการขับขี่อารมณ์ขับขี่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นครับก็คือในการเมื่อก่อนนะครับถ้าความเร็วประมาณสัก30ก็ยังพอปล่อยมือได้25 30ปล่อยมือได้แต่เมื่อไหร่แตะขึ้นจะ40ไม่มีทางที่ยกมือข้างเดียวได้เลยครับขับยกมือนี่หน้าสะบัดทันทีนะครับแล้วก็ถ้า2มอเตอร์จะมีรีวิวแยกอีกทีนะครับ2มอเตอร์เมื่อไหร่ปุ๊บมือห้ามออกจากแฮนด์เด็ดขาดนะครับคือความเร็ว50 up ขึ้นไปปล่อยปุ๊บร่วงแน่นอนครับเพราะผมรถผมคันนี้ยังเป็นล้อ8นิ้วนะครับยังคงคอนเซปต์ล้อเล็กแต่ความเร็วก็50บวกพอความเร็ว50บวกปุ๊บล้อเล็กๆเลยครับมันก็จะอารมณ์เดียวกับเราขับเวฟล้อ16นิ้วนะครับประมาณสักความเร็วสัก130เนี่ยรอบจะหมุนเท่ากันในการเกาะถนนเนี่ยในช่วงนั้นล้อขนาดเนี่ยจะไม่มีละคือเราต้องเกร็งมือจนปวดบางครั้งขับไปตลาดนะจะล้าแขนมากครับจะเกร็งแขนมากหลังจากติดกันสะบัดไปคราวนี้ก็ลองขับความเร็วสูงๆนานๆครับเราผ่อนคลายได้เราไม่ได้เกร็งมือเยอะเลยครับก็คือขับชิวๆเหมือนขับมอเตอร์ไซค์เลยเพราะตั้งเซตหน้าให้ขับอารมณ์เดียวกับมอเตอร์ไซค์ครับให้น้ำหนักประมาณนั้นขับได้เหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วทำให้พอขึ้นความเร็ว50แต่60เนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ยครับรู้สึกว่ามันแรงมากคุมไม่ไหวมันจะล้มตลอดเวลาโอ้ความเร็วมันมากเกินไปจนพอใส่กันสะบัดเข้าไปอารมณ์เปลี่ยนเลยครับทำให้มันขับนิ่งเหมือนขับมอเตอร์ไซค์ความเร็ว60ทำให้กลับกลายเป็นว่าความเร็ว60กับล้อแค่เนี้ยสกูตเตอร์คันเนี้ยเริ่มไม่พอแล้วประมาณว่าไม่พอมือครับเพราะว่ามันเร็วได้อีกครับเรายังคุมได้อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับส่วน1มอเตอร์เดียวนะไม่มีปัญหาเลยมอเตอร์เดียวถ้าขับมอเตอร์เดียวชิวๆครับความเร็วจะประมาณแตะอยู่ที่40มอเตอร์หลังหรือมอเตอร์หน้านะความเร็วจะประมาณเท่ากันแตะอยู่ที่40นะครับสามารถปล่อยมือได้เลยก็คือจะเกาหน้าจะทำอะไรด้วยมือข้างเดียวก็ไม่รู้สึกว่าจะหน้าเบาแต่อย่างใดสรุปสำหรับผมนะครับง่ายๆก็คือควรจะติดมาตั้งนานแล้วถ้าผมติดเร็วกว่านี้ผมคงจะไม่มีแผลเป็นแบบนี้ <laughs> เนี่ยขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย แผลเป็นก็เพราะสกูตเตอร์คันนี้นะครับ ตอนนั้นจำได้เลยลงหลุมนะครับ ก็คือภาพตัด <laughs> ผมติดกล้องไว้บนหมวกแหละ แต่ว่าฟาดท่าไหนก็ไม่รู้ครับ กล้องไม่บันทึกเสียดายครับ ไม่ได้เห็นฉากตีลังกา <laughs> หมุนประมาณ 2 ตลบครับผม ตอนลองสองมอเตอร์ครั้งแรกนั่นแหละครับ ลงแค่เส้นที่มันเป็นหลุมกลางถนนนะครับ แต่มันลึกหน่อยมันชำรุดแล้วมันลึกหน่อย แค่นั้นนะครับ ล้มยาวเลย ถ้าผมติด เร็วกว่านี้นะครับ ผมคงไม่มีแผลเป็นติดตัวถึงปัจจุบันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้าใครลังเลที่จะติดครับสกูตเตอร์ล้อเล็กๆความเร็วมากๆครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดกันสะบัดนะครับเพราะเป็นอุปกรณ์ safety อย่างหนึ่งเลยที่รองมาจากหมวกกันน็อกเผลอๆเป็นหลักด้วยซ้ำเพราะมันทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยลงนะครับก็ประมาณนี้ครับสรุปการติดกันสะบัดกับสกูตเตอร์สำหรับผมนะครับจำเป็นมากๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เนื่องจากผมไม่มีสปอนเซอร์ครับช่วงโควิดอยู่บ้านครับก็ทำแบตส่งเพื่อนๆผมเนียนมาวางตั้งนานแล้วครับอาจจะสังเกตนานแล้วหรือยังไม่สังเกตครับลูกนี้ก็ที่เห็นตัวนี้ก็เป็นลิเธียมฟอสเฟตสำหรับสกูตเตอร์รุ่นนี้นะครับที่ซื้อมาตัว basic ซื้อมาจากโรงงานมายกแบตเก่าออกไปแล้วใส่ลูกนี้แทนได้เลย รุ่นนี้คือแบตอัปเกรดแล้วนะเป็นแบต36 โวลต์ 12 แอมป์นะครับก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 35-40 ได้ถ้าน้ำหนักตัวเบากับแบตลูกนี้นะครับสามารถใช้กล่องเดิมๆได้เท่าที่ทดสอบมาแต่ถ้ากล่องไม่รองรับ 36 มันอาจจะร้อนหน่อยแต่ใช้ได้แต่ถ้ารองรับ 36 แล้วไม่มีปัญหานะครับสำหรับแบตอัปเกรดลูกนี้ <laughs> ขอเนียนขายของหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ส่วนคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์หากชอบอย่าลืมไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปก็จะมาเจาะลึก อัปเดตครับสกูตเตอร์ Red Project คันนี้นะครับว่าทำอะไรไปบ้างครับส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ